สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบปลายภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
ข้อที่สองนะครับก็ให้หาค่า y จากสมการตัวนี้อ่าทีนี้มีตัวเลขอยู่ข้างหน้าวงเล็บนะครับ ความหมายก็คือมันคูณกันอยู่ เวลาคูณกันเนี่ย เราต้องใช้หลักของการกระจายเข้าไปในวงเล็บนะครับคำว่ากระจายก็คือคูณให้หมดทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บ เพราะฉะนั้นมันจะได้เป็น สาม วาย ลบสาม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ กระจายเข้าไป สอง เจอ y ก็เป็นบวก สอง วาย สอง กระจายเข้าไปอีกเจอลบห้า เพราะฉะนั้นก็ได้ลบสิบ ฝั่งนี้ก็ได้ เจ็ด วาย บวก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เอา เจ็ด คูณเข้าไปให้หมดทุกตัวเลย ย้าย y ให้อยู่ข้างเดียวกันนะครับ เราย้ายไปฝั่งนู้นดีกว่า เพราะว่า เจ็ด วาย มันมากกว่าพวกนี้ เจ็ด วาย อยู่ฝั่งนี้ไว้เหมือนเดิม สาม วาย ย้ายไปก็เป็นลบ สาม วาย สอง วาย ติดบวก ย้ายไปติดลบก็เป็นลบ สอง วาย อ่า ตัวเลขให้อยู่ฝั่งเดียวกัน ลบสามมีอยู่แล้วก็ค้างไว้ ลบสิบมีอยู่แล้วก็ชักลงมา เจ็ดสิบเจ็ด อยู่ฝั่งนี้นะครับ ย้ายไป ตอนแรกบวกอยู่ เพราะฉะนั้นย้ายไปก็ต้องเป็นลบ ฝั่งนี้ เจ็ดลบสามได้สี่ สี่ลบสองได้สอง เพราะฉะนั้นก็ได้ สอง วาย นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย ลบเจ็ดสิบเจ็ดลบสามก็เป็นลบแปดสิบ ลบแปดสิบ ลบอีกสิบก็เป็นลบเก้าสิบ จะหาค่า y นะครับ มีสองติดอยู่ สองคูณกับ y ด้วย เพราะฉะนั้นย้ายไปก็ต้องไปหาร เพราะฉะนั้นก็เป็นลบเก้าสิบส่วนสอง ซึ่งมีค่าเท่ากับลบสี่สิบห้า เพราะฉะนั้นก็ตอบตัวเลือกที่สี่